สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตน FC ทั่วโลก พบกับช่องพรชัยหมูกระทะ มาตักหมูส่งลูกค้าครับ เงียบมาหลายวันแล้วฮะ ดีปีใหม่ได้2 วันเองครับ FC เป็นกำลังใจให้ช่องพรชัยหมูกระทะหน่อยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ให้หน่อยนะครับ FC นะมาตักหมูกันเลยครับ กดกระดิ่งติ๊งๆให้หน่อยนะครับ FC เงียบมา2-3 วันแล้วครับ ไม่ได้ขาย ลูกค้าหมดเงินปีใหม่ ไปเที่ยวสังสรรค์กันหมด ไปพบครอบครัว ที่ต่างจังหวัดกลับมาเงินหมดแล้วครับ คอยผมเงียบไปด้วย นี่ครับ FC ตักเยอะด้วยนะครับเนี่ยครับ มาใครมาอยู่ใกล้ๆมาอุดหนุนได้เลยนะครับ FC แนะนำมาได้เลยครับพรชัยหมูกระทะนะฮะ อยู่ซอยวัดด่านเงินนะครับ มาอุดหนุนกันได้ กันเองครับ FC ลุงป้าถ้าผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมมาอะไรได้นะครับ กันเองครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่คิดแพง ชุดละ300 บาท ลูกค้าลุงป้าพิเศษครับ มาได้เลย ขออนุญาตเอาผักก่อนนะครับ FC นี่ฮะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับวุ้นเส้นไข่ผักครับผม คลิปแรกของวันนี้นะครับ 2-3 วันนี้ไม่มีคลิปเลยครับ วันนี้ออกไปตีปลาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับ FC เดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้ากันเลยครับ นะสวัสดีครับ FC บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรชัยหมูกระทะหน่อยนะครับ นะ ใครมีกำลังทรัพย์ก็ไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีอีกรอบครับบ๊ายบาย